ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับในการ อนุบาล ต้นมะเดื่อฝรั่งกันนะครับ โดยเริ่มจาก ต้นที่ ชำนะครับในแก้วนะครับ ขนาดเล็กกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีละอย่างกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจาก ต้นที่ ชำนะครับ ต้นที่เราชำโดยที่สวนเรา จะมีการ ขยายพันธุ์อยู่2วิธีการด้วยกันก็คือกิ่งตอนแล้วก็กิ่งชำนะครับ อันนี้จะพูดถึงกิ่งชำกันนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ชำในแก้วขนาดเล็กนะครับ เล็กจริงๆนะครับ พอเริ่มมีรากเต็มแก้วนะครับ ขนาดเล็กนี้เราก็ขยาย ไปแก้วที่มี ไซส์ 16 ออนนะครับ 16 ออน นะครับ โดยวัสดุที่เราปลูกเนี่ย จะใช้เป็นมะพร้าวสับล้วนๆเลยนะครับ มะพร้าวสับขนาดเล็ก นะครับ พอรากเขาเริ่มเดินเต็มแก้วนะครับ จะไม่ให้เต็มมากนะครับ เดี๋ยวจะถอดยาก เราก็จะ ย้ายจากแก้ว 16 ออนนะครับ เป็นกระถางขนาด กระถาง นะครับ 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว นะครับ หลังจากที่ ผ่านกระถาง 6 นิ้วไปก็จะ ย้ายเป็นกระถาง ขนาด 10 นิ้วขึ้นไปนะครับ 10 นิ้ว หรือถุงเพาะชำนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อให้รากเขาค่อยๆปรับตัวจาก ภาชนะปลูกที่มีขนาดเล็กแล้วขยายขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทีละนิดละนิดนะครับ เหตุผลที่ใช้ขนาดภาชนะที่ค่อยๆขยับไซส์ขึ้นก็เพื่อ ลด ความชื้นในภาชนะลดปริมาณความชื้นในภาชนะปลูกนะครับ ไม่ให้มี มากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าภาชนะปลูกมีความชื้นมากเกินไปก็อาจจะส่งผลให้ รากของเขานะเกิดอาการเน่านะครับ เนื่องจากความชื้นมากเกินไปเกินความจำเป็น ของต้นมะเดื่อฝรั่งนั่นเองนะครับ เราจะเปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่นะครับ เราจะเปลี่ยนเมื่อเราสังเกตว่ารากของเขานั้นเดินเต็มแล้วนะครับ เดินเต็มกระถางนั้นๆนะครับ เพื่อให้เขาได้ขยาย รากหากินได้มากขึ้น แล้วก็ การเจริญเติบโตก็เป็นไป ในทิศทางที่ ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ ตามขนาดของภาชนะ การดูแลก็จะง่ายนะครับ ประหยัดพื้นที่ ยิ่ง ใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่ก็จะใช้พื้นที่ค่อนข้างมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการอนุบาลก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ ภาชนะที่มีขนาดใหญ่ นะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าถึงกระถางขนาด 10 นิ้วแล้วเราสามารถขยายไปยัง ปลูกในบ่อซีเมนต์ที่มีขนาด 40 เซน ขึ้นไปหรือว่าในเข่งนะครับ แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงแค่ การอนุบาลในกระถาง นะครับสำหรับขนาดของภาชนะ ในแต่ละไซส์แต่ละไซส์ไปนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องอื่นๆ ก็จะมานำเสนอเป็นคลิปให้ท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับอย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่รับชมแล้วยังไม่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ